ไส้สวยเลยนะครับ โอ้โห กัดไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะ สายย้อนนะครับสายย้อน วิ่งมานี่นะครับ วัดวัดเลยดีกว่า ไส้สวยเลยนะครับ โอ้โห เอ้ยเป็นแนบก๊อกนะผม โอ้โห ไอป๊อกนะครับ ไอป๊อกไซส์ไซส์หนึ่งกิโลได้นะ นี่ โอ้โห แรงดีเหลือเกิน นี่นะครับ กัดเป็นไอป๊อกนะครับ ไซส์สวยเลยไซส์ประมาณหนึ่งกิโลนะผม เข้าไปเต็มตาเลยนะครับนี่ ตะขอเกี่ยวตะวินนะครับ ฝากผลงานได้ด้วยครับผม ตะขอเกี่ยวตะวินครับผม สวยเลย